สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของผม ผมอาจารย์พุฒิพัทธ์นะครับศรีบุญเรืองนะครับก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหวย นะฮะวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับหลังจากห่างหายไปหลายงวดนะครับที่รัฐบาลงดนะครับเลื่อนออกสลากกินแบ่งรัฐบาลมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนวันที่ 16 เมษายนแล้วก็วันที่ 2 พฤษภา นะครับก็มาถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายนก็เรียกว่าเลื่อนมาออกวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 นะครับวันนี้เรามาดูว่ามีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับวันนี้ก็ ผมก็เรียกว่าใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับนิรายนะลาหิรีแล้วก็สุริยญาตินะครับแล้วก็เลข 7 ตัว 9 ฐาน 4 ฐาน นะครับมาคำนวณนะครับแล้วก็สูตรคำนวณหวยที่คิดขึ้นเองบ้างแล้วก็ จากครูบาอาจารย์บ้างนะครับที่ เรียกว่า ได้ศึกษาเล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์ก็ลองมานำ คำนวณดูนะครับแล้วก็คิดออกมาได้ประมาณนี้แล้วครับผมนะฮะ ก็ทุกท่านว่าดูตัวไหนที่น่าสนใจนะครับผมนะมีตัวไหนที่ท่านชอบใจก็ลองดูเองนะครับผมนะฮะทำออกมาได้30 กว่าชุดด้วยกันนะครับผมนะฮะ ก็ท่านฝัน หรือว่าท่านได้เลขเด็ดตัวไหนมาก็ลองมาจับเอาดูนะครับผมนะฮะว่า ตรงกับที่ท่าน ชอบหรือเปล่านะครับผมนะฮะ ครับวันนี้ก็มาดูว่าที่ผมคาดการณ์นะครับผมวงกลมสีแดงนี่นะครับทั้งเลข2ตัวแล้วก็3ตัวนะครับคัดออกมาได้2ตัวก็ได้13ชุดด้วยกันนะครับที่น่าจะเป็นนะครับแล้วก็ เลข3ตัวก็ คัดออกมาเหมือนกันนะครับมันมีทั้งหมด7ชุดด้วยกันนะครับ3ตัวก็ทุกท่านก็ดูเอาเองนะครับวงกลมสีแดงนะฮะ ก็ดูว่าท่านสนใจตัวไหนนะครับที่ผมให้เป็นอันดับหนึ่งก็นี่แหละฮะ7337นี่แหละครับผมนะแล้วก็94นะครับ2 294นะครับ715แล้วก็168นะครับแล้วก็681นะก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับผมก็ลองดูนะฮะ ว่าท่านชอบตัวไหนนะครับหรือว่าไม่เข้ากับ ที่ผมวงกลมไว้นะครับ0110ก็น่าสนใจนะฮะ050เช่นเดียวกัน นะครับ8118 2442 2662นะฮะก็น่าสนใจเหมือนกัน นะครับท่านลองพิจารณาดูเองนะครับผม แต่ที่ผมให้ เรียกว่าน้ำหนักมากที่สุดก็คือ 7337 นี่แหละครับผมนะฮะแล้วก็ 2662 นะฮะแล้วก็ 94 นะฮะ49 นะครับผมแล้วก็ 6886 นะฮะท่านลองดูแล้วกันนะครับผม นะฮะ2442 ก็สวยนะครับ 1881 นะฮะ1551 ก็สวยเหมือนกัน นะครับผมก็ท่านลองพิจารณาดูเองนะครับว่าท่านชอบตัวไหนนะครับ เพราะว่ามันไม่เข้า มางวดที่แล้วงวดวันที่ 16 นะครับมีนาคมไม่เข้านะครับหลังจากเข้ามา 6 งวดติดต่อกันนะครับก็เว้นไปงวดวันที่ 16 มีนาคม นะครับไม่เข้านะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ งวดก่อนเนี่ยคือ6 งวดติดต่อกันนี่บางงวดก็มาข้างบนนะครับ บางงวดก็มาทั้งบนข้างล่างเลยนะครับผมนะฮะ ก็ดูมาดูงวดนี้ว่าจะเข้าไหมนะครับเพราะหลังจากเว้นไปงวดวันที่ 16 มีนาคมไม่เข้านะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมนะฮะก็สู้ๆต่อไปนะครับ ถึงพิเศรษฐกิจจะย่ำแย่รัฐบาล นะฮะปิด นะครับคนทำงานไม่ได้ นะผมก็เช่นเดียวกันนะครับอยู่แต่บ้านเหมือนกันนะฮะก็ลำบากเหมือนกันแหละนะครับทุกท่านก็สู้ๆต่อไปนะครับผมนะฮะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามด้วยนะครับผมนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ